เอาแล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้ก็มาอยู่ในเกม Curse of Aros อีกเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการสอนวิธีการเล่นคลาสเวทมนต์นะครับหลังจากที่ผมงมหาวิธีเล่นคลาสนี้มานานพอสมควรนะครับร้อนอยู่นานเลยทีเดียว เอาละผมจะมาสรุปเลยก็แล้วกันนะครับอย่างแรกที่ ท่านผู้ชมจะต้องทำก็คือการมาฆ่าค้างคาวนะครับค้างคาวที่อยู่ข้างเมืองตัวนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะทำการฆ่าค้างคาวเอาพลั่วนี่แหละครับฆ่ามันเลย นี่นะครับดูท่านผู้ชมดูตามนี้นะครับ เดี๋ยวจับมือพาทำกันเลยนะ ให้ฆ่าค้างคาวก่อนนะครับ ฆ่าค้างคาวก่อนเดี๋ยว เราจะฆ่าค้างคาวไปจนกว่าจะได้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องหาก็คือคาถานะครับ คาถาเริ่มต้นที่เราจะต้องใช้นะครับนั่นไงได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเก็บคาถาก่อนนะครับ คาถานั่นได้มาแล้วนะครับคาถาอันนี้นั่นเองนะครับ แวนเลเวล1นะครับหลังจากนั้นเรากดสวมใส่ไปเลยนะครับนี่ตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ใส่แล้วให้เรามาที่ร้านค้านะครับ คลิกเข้ามาที่ร้านค้า เลื่อนลงมา หลังจากนั้นเราจะเจอกับหนังสืออยู่มากมายเลยตอนนี้ เวลาเริ่มต้นเนี่ยเราต้องซื้อหนังสือเล่มนี้มานะครับ Amber Tom นะครับ กดไปเลยผมกดซื้อไป 1,000 เลยนะครับเนี่ยซื้อมาแล้ว 1,000 ซึ่งข้อเสียของมันก็คือคลาสเมจิกเนี่ยเราจะต้อง ใช้หนังสือนี้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมซื้อมาแล้ว 1,000 อันนะครับอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหลังจากนั้นเรากดใช้เลยนะครับ กดใช้แบบนี้นะครับถ้าไม่ใช้เนี่ยเราจะ ใช้ไอเทมเวทมนต์ไม่ได้นะครับ ผมก็ลองอยู่นานเลยหลังจากนั้น เรามากดโจมตีดูนะครับ ดูเดี๋ยวผมกดโจมตีให้ดูนะ เอา เนี่ยเห็นไหมครับนั่นโจมตีเข้าแล้วครับไอ้ยะ เรียบร้อย แบบนี้แหละครับ โอ้โหลูกไฟสวยงามพระราม8จริงๆเลยโอ้ย เห็นแล้วมีความสุขมากเลยครับได้เล่นคลาสเมจิกสักที <laughs> ผู้พัฒนามันบอกว่าจะอัพคลาสเมจิกมาเป็นปี2ปีแล้วมั้งเนี่ยในที่สุดก็อัพคลาสเมจิกมาสักทีนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็โจมตีมอนได้แล้วนะครับก่อนจะโจมตีก็อย่าลืมคลิกที่ตัวมอนก่อนนะครับ คลิกที่ตัวมอนให้มันขึ้นสีม่วงๆอะไรก่อน มันจะได้ล็อกเป้านะครับเนี่ย หลังจากนั้นเราก็โจมตีไป โจมตีเดี๋ยวตอนนี้ผม ลองเข้ามาในกระเป๋าสัมภาระก่อนนะครับ มาดูที่คลาสเมจิกนั่นแต่เราได้ แต้มเมจิกมาเพิ่มแล้วนะครับโอ้ย ได้แต้มเมจิกมาแล้ว ขออภัย ตอนนี้ก็น่าจะตีแรงขึ้นมากว่าเดิมแล้วนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยววันต่อไปผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเวทมนต์ใหม่นะครับ เอาแบบสรุปสั้นๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ